สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เก๋งจอดกักที่เจอพลเมืองดีดัดนิสัยทำชาวเน็ตสะใจยกเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพแชทของพลเมืองดีรายหนึ่ง หลังได้จัดการดัดนิสัยเก๋งมักง่าย จอดรถกักที่แช่อยู่ในที่จอดสำหรับชาร์จรถไฟฟ้า งานนี้ทำเอาสะใจทั้งโซเชียลถึงกับยกให้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยทีเดียว โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณแทนเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่วันนี้น้องเพนกวินวันช่วยเสียบสายชาร์จให้เจ้าของรถเจ้าของรถอาจจะรีบเลยลืมเสียบสายปลอเช็คแอปเทสลาด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่ถอดสายน่าจะหลายตังค์ซึ่งจากภาพเผยให้เห็นบทสนทนาในกลุ่มแชทที่มีคนใช้ชื่อว่าเพนกวินวันได้ลงภาพของรถ4คันที่จอดอยู่ในที่จอดสำหรับชาร์จรถไฟฟ้า และมีสายชาร์จเสียบคาอยู่ทั้ง4คัน พร้อมกับพิมพ์ข้อความในแชทว่า4คันที่จอดสำหรับชาร์จตรง SC ลาดพร้าวผมช่วยเสียบที่ชาร์จให้แล้วนะครับทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นใจดีจังคนแบบนี้แหละที่โลกต้องการอีกคอมเมนต์บอกว่าน้ำใจงามมากอีกคอมเมนต์บอกว่าอยากให้คนใช้รถไฟฟ้ามีแบบนี้เยอะๆน้ำใจดีงามประเสริฐมากอีกคอมเมนต์บอกว่า top spender ต้องเข้าแล้วครับอีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าเราช่วยๆกันคงจะกันคนลืมเสียบชาร์จได้ดีเลยฮ่าฮ่าฮ่านอกจากนี้ยังมีผู้รู้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมว่านี่คือการแก้เผ็ดคนที่เนียนขับรถมาจอดไว้แต่ไม่ยอมชาร์จซึ่งขณะนี้นอกจากค่าชาร์จแล้วคนขับรถแบรนด์นี้ยังจะต้องโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมหากมีการจอดแช่โดยเสียบสายชาร์จทิ้งไว้และไม่สามารถหนีการจ่ายค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บได้เพราะมีการผูกบัตรเครดิตไว้ซึ่งค่าธรรมเนียมการชาร์จนั้นก็ไม่ธรรมดาสูงถึง24 บาทต่อนาทีหากหัวชาร์จไม่ว่างเลยอย่างไรก็ตามทางด้านผู้โพสต์ก็ได้เผยอีกว่าการเสียบชาร์จไว้เช่นนี้หากแบตยังไม่ถึง limit ที่ตั้งไว้ก็จะชาร์จเลยทันทีแต่หากเต็มอยู่ก็จะไม่ชาร์จแต่จะโดนค่าธรรมเนียมแทนซึ่งคนที่ผูกบัตรเครดิตไว้ก็จะโดนหักเงินทันทีส่วนคนที่ไม่ได้ผูกบัตรเครดิตไว้ก็จะขึ้นเป็นยอดค้างชำระกรอกบัตรไปเมื่อไรโดนเมื่อนั้นถ้าจะหนีคือต้องไม่ใช้ supercharge เลยตลอดอายุการใช้งานและไม่แน่ใจว่าเวลาเข้าศูนย์บริการจะยกยอดนี้มาด้วยไหม
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews
ขอบคุณครับ